อ่ะคนนี้บอกว่าทำไมเราเจอแต่เขาบอกหกสามเป็นเลขมงคล มันเป็นเลขมงคลในศาสตร์อื่น ไม่ใช่เลขมงคลในศาสตร์ผม ผมไม่ใช่เลขมงคลไง มันไม่เหมือนกัน โอเคไหม เพราะว่าคุณต้องไปดูว่ารีวิวผมเป็นยังไง และรีวิวคนอื่นเป็นยังไง ก็ลองดูครับว่ามันต่างกันตรงไหน แล้วหลักๆคือคุณต้องมาเช็คก่อนว่าผมเห็นอะไรบ้าง เห็นหนี้จำนวนกี่ล้านหรือกี่แสนอะไรก็ว่าไป ทำไมมันถึงเห็นได้ มันก็ต้องดูว่าศาสตร์แต่ละศาสตร์ระบุได้อะไรบ้าง โอเคไหม ศาสตร์ที่ทำ marketing มา ทำการตลาดมา กับศาสตร์ที่มันเห็นจริง มันหน้าตาเป็นยังไง คุณเช็คยังล่ะ อยากรู้เช็คหลังบ้าน ทักหลังบ้าน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กด repost กดติดตามแล้วทักมา ผมเช็คให้ฟรีทุกคน ว่าคุณเจอปัญหาอะไร เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ใช่ไหม ถ้าอยากแก้ ก็ถ้าตัวเลขมันอ่านได้แบบนั้น ผมก็แก้ให้เป็นแบบอื่นที่คุณอยากได้อะพวกคน คนบางคนทำงานราชการ มีอุปสรรค มีศัตรูอยู่ที่ที่ทำงาน ก็ขจัดได้ ก็เปลี่ยนตัวเลขให้มันเข้าทางครับ ในที่ทำงานที่เป็นพนักงานออฟฟิศ คุณมีคนคอยอิจฉาตลอด คุณไม่อยากอยู่ในออฟฟิศแล้วมีความสงบในการทำงาน ทำงานราบรื่น ไม่ติดขัด ไม่มีคนคอยว่าร้ายอะไรอย่างนี้ไหม ถ้าอยากก็แก้แค่นี้เอง หรือถ้ามันเป็นหนี้ อ่ะ คุณไปดูรีวิวผมล่าสุด เขาไปค้ำประกันคนมา แล้วไปค้ำประกันคนสองคน แล้วเสร็จแล้วอ่ะ พอมันเป็นแบบนั้นอ่ะ มันเกิดเหตุการณ์ที่ธุรกิจไม่ดี แล้วก็แพ็กจ่ายยอดให้ธนาคารไม่ได้ เสร็จแล้วมันก็โดน อย่างเงี้ย แต่เพิ่งแก้หลุดไป อืม ก็ใช้สีแก้เลขแค่นี้มันก็หลุดแล้ว อยากรู้ไปดูดิครับ ไม่ได้มีมนต์ไม่มีอะไรทั้งนั้น ถ้าคุณมูมา อยากให้มันหลุด แล้วมันไม่หลุด มูขออะไรก็มันก็ไม่ได้ ก็มาลองศาสตร์ผมสิ เดี๋ยวก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อืม ประมาณนั้น ไปลองดูรีวิวครับ ใส่สีอะไร เปลี่ยนเลขอะไร เกิดอะไรขึ้น อืม เห็นผลไวแค่ไหน ให้สังเกตตรงนั้นเอา ไปดูในคลิป อยู่ในลิงก์ กดไปที่แอปฟ้า มีลิงก์ให้ดู ไปดูรีวิวเอา เสร็จปุ๊บสังเกตระยะเวลาการเห็นผลว่าเร็วแค่ไหน เปลี่ยนอะไร เห็นอะไร เปลี่ยนเสร็จปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนั้นนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ ใครอยากรู้อยากเช็ค เช็คฟรี กดติดตามผมไว้แล้วทักมาครับ ขอบคุณครับ